สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับคลิปความรักของชาวธาตุลมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีมิถุน ตุลกุมนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก ถ้านับตามวันที่ก็จะไม่ตรงตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุน ตุลกุมที่ดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วช่องนี้ดูแล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้มีข่าวฝากประกาศเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปกันคือเนี่ยนะคะพี่เมย์มีช่องทางการติดต่อนะคะ จะให้ไม่เป็นการติดต่อเรียกว่าว่าติดตามอัปเดตข่าวสารหรือเป็นข้อความดีๆนะคะ มี Instagram สะกดตามนี้ Tarotbymayshii Twitter นี่เป็นดวงการงานการเงินความรักรายวันเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ มีจักรวาลหนุนหลังอันนี้เป็นดูดวงส่วนตัวที่รู้กันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีฝากอีกช่องหนึ่งชื่อช่อง Pick My Soul Tarot นะคะ อันเนี้ยเป็นไพ่ของ การดู Pick a Deck ปกติช่องช่องนี้จะมีทำ Pick a Deck ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็นช่องใหม่ที่พี่เมย์ทำขึ้นเพื่อ Pick a Deck โดยเฉพาะเลยนะ ใครที่ต้องการดู Pick a Deck นะคะ ให้ไปดูที่ช่องนี้เลย มีทำไว้แล้ว เมื่อวานเป็นวันแรกค่ะ มี คนไปกด subscribe ไปแล้วด้วยนะคะ นี่ หัวข้อที่ทำไว้ให้นะคะ คุณเป็นใครในชีวิตของเขา ฝากเข้าไปกด subscribe แล้วเข้าไปดูคลิปกันได้เลย เพราะฉะนั้นในช่องที่เป็น Pick a Deck หัวข้อรายการ Pick a Deck สำหรับช่อง Tarotbymayshii จะสามารถไปดูได้ที่ช่องนี้สำหรับท่านที่เป็น Pick a Deck Lovers อย่างนั้นเลย โอเค รบกวนเวลากันมาพอสมควรแล้วเราไปเข้าเรื่องกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน มาค่ะ ขอไพ่ให้ ชาวธาตุลมค่ะ ราศี มิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เดือนสิงหาคมเป็นยังไงคะ คิงถือไม้เท้านะ คิงถือไม้เท้าเป็นไพ่ของสถานการณ์ความสัมพันธ์บางอย่างที่มันมีการคิดตรึกตรองมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วจะได้มีการลงมือทำ ไม่รู้ว่าการลงมือทำเนี้ยมันคือคุณหรือมันคือเขา แต่ว่ามันจะมีใครลงมือกระทำการอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แน่นอน ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเขาคนนั้นของคุณนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องที่โฟกัสเกี่ยวกับงานกับเงินจนแทบไม่มีเวลาสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ขอไพ่ให้เรื่องราวในอดีตหน่อยนะคะ คุณและเขาเป็นอย่างไรคะ มันมี การจืดจางหมางเมินห่างหายกันไปนะคะ มีเรื่องให้เสียความรู้สึก มีเรื่องให้เงียบ คู่กรณีเป็นกันได้นะคะ มีเรื่องให้คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวที่เสียใจ แล้วเหมือนลงทุนทำอะไรลงไปแล้วมันไม่ได้กลับมาที่แน่ๆคือรักลงไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมานะคะ มีเรื่องเสียความรู้สึกอยู่ มีเรื่องเสียความรู้สึกจากการที่มีคนเงียบ มีคนเงียบ มีคนไม่พูด มีคนหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แล้วก็ห่างหายกันไป และคุณอาจจะกำลังรอการติดต่อหรือรออะไรที่มันดีมากกว่านี้ รอให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ ไหนมาดูซิ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันน่ะมันเป็นยังไง ชาวธาตุลมอืม มันมีคนพยายามมุ่งหน้าออกไป มีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องไปข้างหน้า ไปทั้งๆที่มันเจ็บ ไปทั้งๆที่มันเครียดเนี่ยแหละนะคะ คู่กรณีเป็นชาวราศีมีนได้ ราศีมิถุนได้นะคะ ไปทั้งๆที่มันเจ็บ ทั้งๆที่เป็นสิบดาบแบบเนี้ย แต่รู้สึกว่ามันอยู่ไม่ไหวนะ อยู่ที่เดิมมันก็อยู่ไม่ไหว ไปทั้งๆที่ใจเจ็บ เพราะว่าบางคนไปตกอยู่กับความสัมพันธ์ที่มารู้ว่ายังไงซะเราก็คงไม่มีวันได้ได้ ได้ออกมาในโลกภายนอกของเขาอะ ได้แต่อยู่เพียงแค่โลกภายใน โลกลับๆ โลกในฝัน เป็นความรู้สึกที่อาจจะแค่แอบชอบ หรือเป็นความรู้สึกที่มัน มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันความคิดความรู้สึกของคุณและเขาเป็นยังไง อืม เดี๋ยวขยับนิดนึง โอเค ขอไพ่ให้ชาวธาตุลมค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะได้ไพ่สองถ้วยอะทุกคน สองถ้วย Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้นะคะ อืม หน้าไพ่คุณรู้สึกได้ถึงการเป็น soulmate ของคนคนนี้เลยนะ เมื่อเวลาที่มันห่างกันไปอะไรกันไปเนี่ย มันมีการอยากกลับมาแล้วมันมีการอยากจะได้รับโอกาสและให้โอกาส เพราะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนเดียวที่น่าจะเติมเต็มความรู้สึกให้คุณได้ เป็นคนที่ลุคเขาอาจจะเป็นคนที่ดูรักครอบครัวด้วยนะ และดูเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ ถ้าไม่ได้ติดว่าใครคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งคู่เป็นคนที่ไม่ได้โสดแล้ว ความสัมพันธ์นี้น่าจะ complete ได้ด้วยการเป็นครอบครัวกันด้วยซ้ำไปนะคะ มันคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการทุ่มเท support ให้ซึ่งกันและกัน อะไรที่เคยให้เคยได้รับซึ่งกันและกันน่ะเหมือน เหมือนลักษณะว่าถ้าเป็นคุณ คุณอาจจะไม่เคยให้ใครมากเท่ากับที่ให้คนนี้เลยก็ได้นะ คุณให้คนนี้เยอะมาก คุณรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าเหมือนเจอคนคนนี้แล้วเหมือนแบบ ไม่ ฉันต้องเคยเจอคนคนนี้ที่ไหนมาก่อนแล้วรู้สึกผูกพัน แล้วคือสนิทกันได้เร็วนะคะ คุณไม่มีไอเดียคนอื่นในหัวเลยนะ ถ้าจะสร้างครอบครัวคุณมีคนนี้ อ่ะ ไหนดูซิแล้วเขาแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ The World ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว หรือว่า มีเรื่องราวของระยะทาง ความห่าง ความต่างทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของแผนที่ประเทศความไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ไพ่พิเศษ แทนการแทนความรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร คุณเป็นคนที่มีความครีเอทีฟ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดต่างจากคนอื่น นะคะ มีไพ่ The Empress ด้วยอ่ะ เขามองคุณดีมากเลยอ่ะ แล้วปัญหามันคืออะไรเนี่ย หกไม้เท้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่น โอ้ แล้วมีไพ่ห้าถ้วยนะคะ แล้วมีไพ่สี่ถ้วยค่ะ คุณเพิกเฉยต่อเขาไหมคะในช่วงนี้ อะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาได้แต่มองคุณอยู่ในไกลๆนะ อืม มันเหมือนตอนที่พอมัน พอมันอยู่ใกล้กันอะอะไรที่มันอยู่ใกล้มากเกินไป มันมองใกล้ๆ มันเห็นแค่มุมเดียวใช่ไหมคะ พอเราถอยออกมา มันเหมือนได้มองในมุมกว้างมากขึ้น แล้วมันได้เห็น ศักยภาพ มันได้เห็นความดี มันได้เห็น คือมันได้เห็นหลายๆไซส์อะ เห็นหลายๆมิติ เห็นหลายๆมุม แล้วถึงได้มารู้จักกันมากขึ้น อาจจะได้มีโอกาสรู้จักกันมากขึ้นในตอนที่มันห่างกันน่ะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น เขาค่อนข้างรู้สึกเสียดายคุณนะ มีความเสียอกเสียใจอยู่ตรงนี้จากการที่โดนปฏิเสธ ธาตุลมคุณปฏิเสธใครไปไหมอะ หรือว่าหน้าไพ่สลับกันก็ได้ เพราะนี่เป็นลายธาตุ แต่ว่ามันมีความเสียใจอยู่ ไหนดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อยค่ะ อืม มีไพ่สองเหรียญนะ มีไพ่หกดาบ ควีนเหรียญ และไพ่ Wheel of Fortune พี่จะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสในการขับเคลื่อนไปต่อกันได้หนึ่ง ขับเคลื่อนไปต่อกันได้ด้วย ด้วยคนในครอบครัวคุณอะ แม่คุณ คนในครอบครัวคุณที่ทำให้คุณและเขาจะได้มีโอกาสวนเวียนกลับเข้ามาหาซึ่งกันและกัน แต่ความสัมพันธ์นี้คนที่ได้หน้าไพ่นี้ไม่จบ ไม่จบง่ายๆยังมีโอกาสวนเวียนกลับมาเจอกันนะคะ แล้วอีกนัยยะหนึ่งถ้าไม่ได้มีเรื่องของการรู้จักกันของครอบครัวซึ่งกันและกัน มันคือความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์นี้จะถูกไปต่อได้ด้วยการที่มีคนรู้จักคุณค่าของตัวเอง เมื่อคุณรู้คุณค่าตัวเองสักพักมันจะมีคนเห็นคุณมีค่า แล้วเขาจะหาเวลาเดินกลับเข้ามาในชีวิต มันจะมีโอกาสวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตซึ่งกันและกัน แต่ จะมีคนที่มีค่าคนเนี้ย ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ จะเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย คนที่มีค่าคนหนึ่งที่เคยเสียใจ เคยเจ็บช้ำ จะเลือกที่อยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้วรอให้โชคชะตาเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายความสัมพันธ์นี้เอง เรียกว่าไม่ลงมือทำอะไร อาจจะเป็นคนที่เลือกอยู่ในที่นิ่ง แล้วรอให้เขาเป็นคนลงมือทำก็ได้ อืม เพราะว่ามันมีไพ่ของคนที่ นั่งไม่ติดแล้วว่า เพราะอีกคนมันนิ่งเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่เนเจอร์ มันไม่ใช่นิสัยของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นเขาที่มีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมมันไม่ใช่นิสัยของคุณเลย คุณนิ่งเกินไป มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ไพ่บินอีกแล้วทุกคนสักครู่ เรียกว่า Tarot by Mayshii นะ ของแท้ไพ่ต้องบินเลยอะ ไหนดูซิ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหนคะ หกถ้วย เขาก็อยากกลับมาแหละ แหม ดูไพ่กับช่องพี่ก็น่าจะรู้ เอ้า ยังไง เออ หน้าไพ่มันเป็นลักษณะของคนที่อยากให้เห็นใจอะ อยากให้มีการกลับมาพูดคุยกัน แล้วก็ถ้ามันมีการปลดบล็อกกันอยู่อะไรกันอยู่ มันคือไพ่ของคนที่ยังน้อยใจในความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมี มีการปิดกั้น มีการไม่รับอีกคนนึงเข้าไปในความสัมพันธ์จนอีกคนนึงรู้สึกน้อยใจ แล้วก็อาจจะนิ่ง แล้วก็หันหลังเดินจากไปเหมือนตายไปแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วหมดแรงแบตหมดประมาณนั้น จริงๆก็อยากให้มีการกลับมาค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นการ set zero กันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ แต่มันมีคนงอนอยู่ตรงนี้นะพี่บอกเลย เขาคุยกับคนอื่นบ้างไหมคะ Hangman Emperor Strength และไพ่ Hermit Nature หลักๆ คนคนนี้ไม่คุยกับใครหรอก เรื่องของงานแล้วค่อนข้างเป็นคน introvert ด้วย โลกส่วนตัวสูง เหมือนจะเป็นคนที่พูดเก่งนะ เหมือนเป็นคนพูดเก่งนะ ออกคำสั่งเก่งนู่นนี่นั่น แต่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยอยากคุยกับใคร อยากอยู่เงียบๆอะ มันเป็นไพ่เหมือนคนที่อยากอยู่ในที่นิ่งๆเงียบๆ ไม่ได้ ไม่ใช่คนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมี เขาเรียกว่าไงอะ นิสัยส่วนตัวของตัวเองสูงพอสมควร แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยอะไร หลักๆที่เขาจะสื่อสารคือปากเขาเป็นไปด้วยงานและเงินซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นไปด้วยความรักหรอกค่ะ มีเกณฑ์จะได้ คอมมิตเมนต์ หรือว่าปรับความเข้าใจกันไหมคะ อ๋อ เด็กดาบนะคะ ห้าเหรียญนะ ไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังขาดตกบกพร่องในเรื่องของความน้อยใจอยู่ ตราบใดที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ที่ยังมีการไล่ตามกันอยู่ แล้วมันยังไม่ได้กลับกันมาในความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ได้มีการง้อ ยังไม่ได้มีการขอคืนดีหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ชาวธาตุลม ความสัมพันธ์นี้ยังคง คอนติเนีย กันไปอยู่ในทิศทางแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะให้โอกาสกับคนคนนี้ หรือ ให้เขากลับเข้ามา คุณอาจจะต้องยกโทษให้เขา เขาจะได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็มาปรับจูน ปรับความเข้าใจกันอยู่ และอาจจะเป็นตัวคุณเองที่น้อยอกน้อยใจอยู่ในเวลานี้ ก็อาจจะต้องลดความน้อยใจตรงนั้นลง เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ย เอาจริงๆมันก็ยังตัดกันไม่ขาด เพราะหน้าไพ่มันก็ยังคงขึ้น ไพ่ของการได้ คอนติเนีย กันไปได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้ามันยังไม่สามารถรั้งกันไว้ได้ คุณกับเขา มันคือเหมือนแบบยอมหักไม่ยอมงออ่ะ เออ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ชาวธาตุลม เดท คู่กรณีเป็นพิจิกไปเลย ควีนถือไม้เท้า และไพ่มูน และไพ่สี่เหรียญ หน้าไพ่สิ่งที่เขาอยากบอกอะถ้าเขาคือคนที่บล็อกคุณ หรือความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไป บอกเลยว่ามันจบลงไปจากการที่ทลายกำแพงเท่าไหร่ก็ไม่พังสักทีอะ จบลงไปเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันหมดความพยายามนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาเองหมดความพยายามกับคุณ หรือคุณหมดความพยายามกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย มันจบลงไปเพราะว่ามันมีความไม่ชัดเจน มันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น มันจะพัฒนาต่อได้มันก็จะต้องมีความชัดเจนนะคะ ชาวธาตุลมเขาอาจจะต้องเป็นคนให้คุณ คุณอาจจะต้องคุยกับเขา คุณอาจจะต้องคุยกับเขา เพราะหน้าไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ต้องคุยและต้องเคลียร์กันหน้าไพ่คู่ขึ้นมา ควีนถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าคนที่พยายามอย่างเท่าเทียมกัน และความสัมพันธ์นี้น่าจะดีขึ้นได้ คิดว่าเป็นแบบนั้น ดูซิไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมจ๊ะ ไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ อืม The Chariot นะ คู่กรณีเป็นกรกฎก็ได้ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะ มันคือการที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาต่อไม่ได้ เพราะมีคนคนหนึ่งคิดว่าไม่ ฉันไม่ผิด ฉันก็สื่อสารแบบนี้คนอื่นเธอเข้าใจผิดเอง นู่นนี่นั่นผิดเอง แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่เข้าใจกัน มันเหมือนเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า ก็ไม่เห็นต้องพูดนี่ อย่างนี้ใครๆเขาเข้าใจว่ามันหมายความว่าแบบนี้นั่นแหละ อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ ในบางท่านเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนให้ความเข้าใจ ซึ่งกันและกันปัญหาของคุณอยู่ที่การสื่อสาร แล้วปัญหาของคุณอยู่ที่ความคิดมาก อยู่ที่ความต่าง ในบางคนศีลไม่เสมอกัน ในบางคนความต่างในเรื่องของภาษาฐานะ อืม สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดูค่ะ มันมีความต่าง มันมีประเด็นกันในหลายๆเรื่องสำหรับคู่สองคนนี้ ถ้าได้ลงเอยกัน พี่มองว่าคือสุดทั้งคู่ คุณต้องรักกันมากๆอ่ะ คุณต้องแบบจับมือกันให้แน่น แล้วจูงมือกันไป อย่าปล่อยให้ ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง มันคิดถึงกันตลอด แต่ไม่ทำอะไรเลย ทั้งคู่นะ ทั้งคุณและชาวสอง หวังว่ามันจะดีขึ้น โอเค จบไปแล้วค่ะกับคลิปความรักของชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ